ในการแสดงเนื้อหาของไฟล์ด้วย Preview Pane สามารถทำได้ดังนี้นะครับ ที่หน้าต่างคอมพิวเตอร์ ให้เลือก Drive หรือโฟลเดอร์ที่จัดเก็บไฟล์ที่เราต้องการขอดูเนื้อหาของไฟล์อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องเปิดไฟล์ หรือเป็นการเรียกดูแบบคร่าวๆนะครับ ในที่นี้นะครับผมเลือก Drive C อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลือกไว้ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Test Folder แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ย่อยที่ชื่อว่า All File Type อยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมไปที่ Toolbar นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Show the Preview Pane นะครับ ก็จะปรากฏนะครับ ตัวกั้นทางด้านขวานี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เลือกไฟล์ที่ต้องการแสดงเนื้อหานะครับ ในที่นี้ผมลองคลิกที่ไฟล์ที่เป็นประเภท Word นะครับ หรือเอกสาร Word นะครับ เขาก็จะแสดงเนื้อหาข้างๆนะครับ ประเภทรูปภาพนะครับ ประเภท PowerPoint Presentation นะครับ ประเภท Text File นะครับ ประเภทเสียงหรือเพลงนะครับ ประเภทวิดีโอนะครับ หมายเหตุนิดนึงนะครับ หากต้องการซ่อน Preview Pane ไปนะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม Hide the Preview Pane นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มเดียวกับ Show the Preview Pane นะครับ แต่เป็นคนละข้อความนะครับ ซึ่งตามสถานะนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น Hide เห็นไหมครับ ถ้าซ่อนไปแล้วเขาก็จะเป็น Show ลองดูนะครับ ชี้เข้าไปอีกทีหนึ่งเป็น Show เห็นไหมฮะ ถ้า Show ปุ๊บ ไปชี้อีกทีหนึ่งก็จะเป็น Hide นะครับ ขอซ่อนไปนะครับ